พี่อันนี้คือขนมจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่งได้ตรงไหนใช่ไหมคะ
ได้จ้ะ
อันนี้มี แนะนำไหมคะเอาแบบเผ็ดๆค่ะคะ
น้ำยาป่าก็ได้
เออคืออันนี้เผ็ดๆใช่ไหมคะอันนี้เป็นรสชาติอะไรคะ
น้ำยากะทิค่ะ เผ็ดเหมือนกันค่ะ
เอาอันนี้ดีกว่าค่ะขายยังไงคะ
จานละห้าสิบจ้ะ อย่างเดียวนะ
ค่ะ
พอไหม
พอแล้วค่ะ
มานั่งใน
ค่ะค่ะบ้างค่ะขนมจีนมีผักเยอะมากนี่นี่นี่ ใส่ได้หมดเลยอ่ะ จะกินโหระพาอีกแล้วค่ะใส่ผักดองด้วยอันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะผักกาดหอมเอาสอง อันนี้คือผักอะไรคะไม่รู้ค่ะอยากชิม รู้สึกหวานหวานนิดนิดนะรู้สึกว่าเหมือนกระไดอ่ะกินแบบสีเขียวเขียว มาชิมดูว่าอร่อยไหม อืมขนมจีนกับผาลาโฮกินด้วยกัน กินแบบเหมือนบาร์บีคิว อร่อยมากนี่หมดแล้วค่ะอร่อยทุกอย่างเลยโชคดีมากๆได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยค่ะ